<laughs> เห็นกล้องไม่ได้ครับตัวนี้พ่นหมึกอย่างเดียวเนาะ <laughs> เอามาเจอตัวแรงอีกรอบครับอู้ย deca สองเจ็ดศูนย์เนาะอู้ยเหลียงอ้อยสวยมาก สวัสดีวงเข้าดำครับ โอ้เหลียงอ้อยนี่สวยทุกรอบครับสวยทุกรอบเนาะโอ้เป็กด้านหน้าลูกหักเนาะ จัดหนักจัดเต็มเหมือนเดิมครับอู้ยแม่ทรงชนลูกทรงไทยครับ อ้อยสดเนาะโอ้ยเรียกได้ว่าสดสะอาดเลยครับ หล่อเหลือเกินครับ deca ลำนี้เนาะ จังหวะตีวงเข้าดำครับ โอ้ยดูจังหวะม้วนครับม้วนม้วน โอ้ย หล่อเหลือเกินครับ สองเจ็ดศูนย์ครับ มาดูจังหวะถอยเข้าดำบ้างครับ กับ deca สองเจ็ดศูนย์เนาะแหมรถหล่อรถหล่อรถหล่อเมืองคอนสารครับ ใส่อ้อยนี่สวยตลอดเนาะ ใส่อ้อยสวยมากครับ โอ้หน้าหล่อครับหน้าหล่อ แสดงว่า ล้างทุกวันเนาะ <laughs> ค่ายนี้นี่เขาล้างรถทุกวันครับยางไม่ดำวิ่งไม่ได้เนาะ <laughs> โอ้ไฟหลังคาก็สวยลูกพี่ไฟหลังคาสวยครับ สีน้ำเงินครับ สีสวยโดนใจเนาะ คอกทรงชนครับตัวแม่เนาะลูกนี่ทรงไทยครับ <laughs> อ้าวรถรอเป็นไงได้ไหมทีเดียวจบไหม ดูสิ อึ๊บ ได้ไหมลูกพี่ปึ๊บแม่ มีกระแทกโชว์ครับแม่เสียงเบรกเสียงเบรกเสียงเบรกเอาเรื่องกับลำนี้ <laughs> เห็นกล้องไม่ได้ครับตัวนี้พ่นหมึกอย่างเดียวเนาะ <laughs>